สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทาพามานั่งรถนะคะ อันนี้จะเป็นรถสองแถวเด้อจ้ะเด้อ รถสองแถวเพิ่นมาเวียนตรง ทางรถสถานีรถไฟเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดรถไฟหรือตลาดศาลาน้ำร้อนเพิ่นบองนี้ทุเรียนขายหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง อันมีทุกยามทุเรียนเพิ่นนะขายได้ตลอดว่าซั่นจักเอามาแต่ซิเลย <laughs> อันขายได้ตลอด แต่บางที่ก็ มันก็แพงอยู่ค่ะละเนาะกิโล100 160 150อยู่นี่ค่ะ อันนี้เป็นตลาดยามเช้าประมาณตี 5นะคะป้าเทามาตี 5นะคะรถตรงนี้ก็ยังให้จอดอยู่นะคะรถ คนมาตลาดตะลีอย่างเงี้ยพอสายๆหน่อยกับตำรวจคนล็อกล้อแล้วบ่ให้จอดแล้วอนุญาตแค่อันประมาณ 6-7 โมงนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนดู อันป้าเฒ่าก็นั่งรถมาเลยๆรถบางคันสองแถวปะกับผ้าเหาะมาหอดอันโรงพยาบาลเร็วเร็วเร็วเกินคาด ลุงเหิมละไปแต่เช้าแท้เธอ <laughs> บอกว่าไปพร้อมแม่ค้าตลาด แม่ค้าตลาดเขาก็ลงตรงนี้เราก็ได้นั่งอยู่นะบางตอนมาใหม่มาจากหน้าหอปลามันก็จะเต็มหน่อยเขาก็มาลงตลาดตรงนี้ เราก็ได้นั่งไปถึงนู่น รถบติดเท่าพ่อปันไดทุกคน ถ้ามาประมาณ6 โมงครึ่ง7 โมงนี่โอ้ติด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 พยาบาลนะพยาบาลเพิ่งเข้า7 โมงนะพยาบาลก็เต็มขึ้นรถสองแถว บางคนก็เจ้าก็ตื่นสายบ่ทันรถฟรีของโรงพยาบาลรถอันนั้นนะเขาเจ้าก็นั่งรถสองแถวมันผ่านหน้าหอเนาะ รถวินมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ บางคนเพิ่นนั่งนะคะนะ บางคนก็ ยางมันไกลๆบ่ทันใจก็ยางอยู่ตรงแปดไหลยาง บางทีรถติดหลายๆป้าเฒ่าก็ยางมือหอนะคะ ทุกคนนะคะผู้ลางคนว่าโอ๊ยก็มันไกลอยู่บ่ป้าว่าซั่นก็บ่ไกลเพราะบ่ได้แต่บ้านเฮาก็คือย่างไปหน้านะคะ ทุกคน แต่ตอนตรงนี้มันสิยางได้เบิ่งโค้งเบิ่งตลาดเขาขายของนั่นเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันชีวิตเมืองกรุงป้าก็แบบประมาณนี้นะคะบ่ได้ไปไสเฮ็ดงานแล้วก็พา <laughs> โอ๊ยป้าเฒ่าก็ถ่ายแต่อันตลาดตะลี่ว่าซั่นเล็กน้อยอยู่ในแผนกว่าถ่ายแต่ตลาดให้เบิ่งว่าเอาสู่สิให้ป้าไปไสป้าก็ว่านั่นนี่ล่ะเพิ่นละว่าอันป้าเฒ่าก็มีหมู่ฝรั่งบักหลายก็ไปถ่ายให้เขาเบิ่งในพัดพักกงพักแก้วว่าซั่นเอาข้ามเรือไปข้ามฟากไปก็ย่านเรือจม <laughs> ตอนนั้นมันสิมีอันข่าวอันตอนป้าอยู่หาดใหญ่นั้นเพิ่นว่าเรือโปะมันจมมันนะเพิ่นว่าในนั้นนะลอยน้ำก็บ่เป็นปลายานประมาณนี้นะลางคนก็ว่าเอ้าปลามันก็บ่ได้จมตลอดอันนั้นมันจักปีมาแล้ว20 ปีมาแล้วเจ้าป้าก็ยังย่านอยู่บ่เออลอยน้ำบ่เป็นออกไปกลางน้ำมันเป็นตาย้านเลยทุกคนเออเลยลมพัดเย็นๆอยู่ค่ะเป็นตาย้านเลยนะคะ อันตอนนี้ป้าก็เดินทางมาไกลแล้วฮอดโรงพยาบาลแล้วนะคะ อันนี้ก็มันยังมืดอยู่ฝั่งโน้นจะเป็นของบางกอกน้อยนะคะ ทุกคนนั่นนะอันเป็นแสงไฟวับๆแวมๆอยู่ค่ะ มันจะเป็นอันท้าเรือที่เหลือก็พระที่นั่งเพิ่นอยู่ทางโน้นนะ มองนี้ก็จะมีอัน ดอกแคป่านะคะ ตรงนี้ไปเคยไปเก็บอยู่ย่านหมาหมาหลายพวกนี้หมา เจ้าหน้าที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะพี่รปภนะฮอดแล้วนะคะนี่อันนี้จะไปเพิ่นจะจอดให้ตึก IMR ตึกสถานส่งเสริมการวิจัยเนาะว่าลงมาแล้วด้วยความปลอดภัยบางที่กดกับบจอดให้ได้ผู้ไปจอดประตูผีผู้ย่างลบมาอีกบ่แม่พี่น้องอันเท่านั้นเราว่าโอ้ย นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีสันแล้วเราหอบของหอบเข้าหลายโพดนะ อันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่รับชมคลิปลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจ ลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อสองเถาเฝ้าเฮ็ด YouTube เด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า